มาแล้ว 1,000 คนนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อนี้นะคะ เรามีนัดนะคะกับอาจารย์คนศรีเกตนะคะ หวยซอง 50,000 หวยซอง 50,000 ค่ะ หวยซอง 50,000 นะคะ งวดผ่านมาก็ต้องยอมรับค่ะว่าหลุดเนาะ อาจารย์ก็เลยว่า ทักมาเมื่อกี้นี่ว่า จะลงให้นะคะ สงสัยใดที่เด็ดหยังมากบู้อาจารย์ทักมาเลย น้องเบลหนาวเลยใส่เสื้อยีน ใส่ซื่อๆค่ะ
กันยุ่งกันยุ่ง
ยุ่งกัด
รออโกยเสียนอ้อมใหญ่ว่าสั่นครับใจเย็นๆนะครับเด้อเสียนอ้อมใหญ่เพิ่นวางใดก็
ใส่เฉยๆ
เมื่อใดเสียนอ้อมใหญ่
เส้นออมใหญ่ยังบ่แล้วค่ะ คัดแล้วคัดอีก คัดบ่ คิดบ่ตกอยู่ตอนนี้ค่ะ มันต้องใช้เวลานะคะ
คุณหนูจันมาเด้อกินข้าวแลงกินข้าวแลงกับหยังล่ะครับคุณหนูจัน
เมื่อนี้ออกจะมืดๆในเด้อค่ะ มืดบ่ ทางเพจทางเฮฮาพารวย
เพิ่นก็ว่าสิมั่วๆอยู่นะ
มืดบ่ค่ะ ทาง YouTube มืดบ่ ทางเพจมืดบ่ค่ะ แต่ว่าก็โอเคอยู่ดอก สีชัดเจนอยู่
ว่าขอให้ตัวเลขชัดเจนก็เอาแล้ว พี่น้องครับ แต่ว่าทางช่องทาง YouTube พี่ฮาพารวยนี่ที่คือหน่อยครับ เขามาปุ๊บก็กดไลค์ปั๊บให้เลยครับเพราะฉะนั้นคุณชาญชัยขอบคุณครับ
อัน นัด ขอฟังก่อน นัดอาจารย์ไว้ สองทุ่มครึ่ง นะคะ สองทุ่มครึ่ง บอกอาจารย์ไว้แล้วล่ะค่ะว่า เบอร์แปลกกะรับในเด้อค่ะ <laughs> ไม่มืดชัดดีสั่นเบิ่งได้อยู่เด้อจ้าจ้าขอบคุณค่ะสำหรับผลการรับชมนะคะ เมื่อนี่อาจารย์เดียวพ่อค่ะหวยซอง 50,000 นะคะ
ขึ้นละอาจารย์ครับพี่น้อง
เมื่อยค่ะช่วงนี้เพลียค่ะ
คืนละอาจารย์ก็พอแล้วนะครับ
ที่แรกว่านัดอาจารย์ที่เพิ่นดูดวงอะค่ะ วันนี้เพิ่นบ่อ่านไลน์แหมนัดเพิ่นว่ามื้อนี้ ก็เลยคิดว่าเพิ่นน่าจะบ่สะดวกบ่
พ่อป่วยอาการเป็นจังไดบ้างน้องเบียวว่าสั่น
พ่อโกยเพิ่นก็ปวดหัว น้องเบลกาเวลาให้เพิ่นพักก่อนนะก็เลย เดี๋ยวจังสิไปโทรไปถามอีก
มื้อนี้รวยๆน้ำกันนะครับเด้ออีกจักน้อยนี่ครับ อีกจักน้อยรวยหวยเล่ารวย เล่าน้ำกันเด้อพี่น้อง
ง่วงนอนเนาะ เอามาพ่อเบอร์เอาโทรศัพท์มาจะโทรหาอาจารย์ แต่ว่าเบอร์เพิ่นอยู่เครื่องใดเนาะ
บังกล้องแชท
รับแล้วฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดี
ครับสวัสดีครับอาจารย์รูปหล่อเสียงหล่อ
ครับสวัสดี
<laughs> ครับ สวัสดีน้องเบลแล้วก็พี่เฮฮาเนาะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ฝนตกไหมฝั่งแถวบ้านฝนตกไหมครับ
ไม่ตก2 วันแล้วครับ
พอดีทางบ้านก็ตกนิดหน่อยเนาะ
อาจารย์ทักมาว่าง่วงนอนแล้วอาจารย์นมเดี๋ยวเลยรีบโทรทันทีเลยไหมค่ะ
ครับนอนแล้วนะเหนื่อยวันนี้ผมไปทำบุญน่ะไปทำบุญที่วัด มาน่ะก็มาค่ำๆหน่อยก็เลยเหนื่อยเนาะ
บอกค่ะ
อ่ะสวัสดีนะครับสวัสดีคนในกลุ่มแล้วก็คนที่ อยู่ต่างประเทศนะและคนไทย วันนี้ทางเราก็ได้มา ฟันตัวเลขอีกครั้งนะงวดที่แล้วหลุดกันน่ะหลุดไปหมดเลย ก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่ายังไงน่ะตัวเลขเนาะเดี๋ยวนี้มันชักยังไงก็ไม่รู้หวยดังกันน่ะ
มันดังคักเนาะ0880
ครับดังมากๆดังจนหาที่ซื้อไม่ได้กันน่ะ
ครับ
ซื้อบ่ได้เลยดัง มาทุกทิศทุกทาง
วันนี้ เราจะให้เป็นเลขซองแล้วก็สายด่วนเหมือนเดิมนะ แต่ทีนี้ว่าเราจะให้เน้นๆไปเลยนะไม่ให้หลายตัวนะ ให้เน้นๆเอานะเพราะว่างวดนี้มันเป็นหวยที่เด็ดมากๆเลย ก็ลอง ตามดูเนาะ เผื่อใครจะมีโชคไปกับเรานะ
อาจารย์มาจากเจ้าเดิมไหมคะหรือว่าเจ้าใหม่
มันเป็นหวยซองเจ้าเก่าแต่สายด่วนน่าจะเป็นเจ้าใหม่เพราะว่า เจ้าเก่า ไม่เอาแล้วเอาเป็นเจ้าใหม่นะสายด่วนนะ
อ๋อเจ้าใหม่เนาะค่ะสายด่วนเจ้าใหม่นะคะ
น้องอยู่ที่บ้านเขาทำนาอะไรทำนาหวานหรือว่าทำนาดำกัน
วานเอาค่ะวาน
อ๋อเหมือนแถวบ้านนะเนาะ
วานเอาจ้าดำมาไว้แล้วค่ะ
วานหรอครับอาจารย์ของผมมิตรหยา
งวดก้อนเอ้ยปีก้อนได้เขาสองสอบหมดทง14ไร่
ปีนี้พี่เฮฮาเอาแค่สอบเดียวก็พอแล้วมั้ง
เออสงสัยจะได้ยักสอบอะไรอาจารย์เดี๋ยวนี้วิทยาเลย อีกแล้วอีกแล้ว
ครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆสำหรับติดตามคนศรีเกษเนาะและก็สำหรับคนที่เข้ากลุ่มมาแล้วนะก็สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีคนไทยแล้วก็คนที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็คนที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะ วันนี้ก็ เราจะมาฟันตัวเลขกันนะเป็นหวยซองก่อนนะเขียนเป็นหวยซองเลยน้องเขียนเลยนะ
หวยซอง50,000งวดประจำวันที่16กรกฎาคม2565ค่ะ
อ่ะหวยซองเนาะวันนี้เราก็จะได้ปังๆไปพร้อมกันเนาะ ว่ามันจะปังขนาดไหนก็ไม่รู้นะแต่ที่ผมคิดว่าน่าจะปังนะงวดนี้นะ อ่ะเขียนไปเลยน้องเขียนเลยนะ
ค่ะ
327นะ
327
ครับผมแล้วก็ฟันไปที่27นะเม็ดเดียว27นะ เป็นหวยซอง 50,000นะน้อง
สองตัว27
ครับ แล้วก็มีตัวกันด้วยนะเราจะให้ตัวกันไปคือ6226นะ
กัน2662
ครับ นี่คือหวยซองนะครับเจ้าเก่านะเจ้าที่ให้57เนาะ ก็ เราเพิ่งได้มาเนาะติดต่อท่านนะท่านให้นะ วันนี้น่าจะปังนะเพราะท่านบอกว่าน่าจะปังนะ
ครับ
ใครที่ ติดตามคนศรีเกษนะทางเราก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะที่มีใจติดตามมาเนาะ แต่ทางเราก็ไม่ได้เจตนาที่จะ ขออะไรจากท่านนะเพราะทางเรานะไม่ได้มีวิชา ชีพที่แบบเรียกร้องนะทางเราก็ให้แค่ เป็นหวยรัฐบาลไทยเนาะที่งวดวันที่เท่าไหร่นะน้องวันที่16เนาะ
วันที่16นี้ค่ะ
ครับ เอาน้องเขียนเป็นสายด่วนเลยนะสายด่วนนะ
สายด่วนกทมงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2565
สายด่วนนี้ฟันไว้ที่1881อะน้อง
1881
ครับแล้วก็มี0440น่ะ
0440
ครับฟันที่สายด่วนนะ1881นะเม็ดเดียว
อืม
ฟัน1881
ครับแล้วก็เลขซองนี้ก็ฟันไปที่2772นะเม็ดเดียวเหมือนกัน
ค่ะ
อ่ะก็มีแค่นี้นะครับเพราะว่าหวยเราก็ได้แค่นี้เนาะ ได้มาแบบไหนเราก็ให้แบบนั้นนะ ใครชอบก็ติดตามได้นะอย่าเล่นเยอะกันนะ5 บาทคูณ5 บาทเหมือนเดิม
ครับ
50,000 คูณ 50,000
<laughs> มีหลุดมีเข้ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาของ คนคอหวยเนาะ
ครับ
ค่ะอาจารย์ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ
ครับผม อ่ะสวัสดีน้อง
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคุณพี่สวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับ ครับผมเฮงๆรวยๆปังๆเนาะ
ครับอาจารย์ก็เช่นกันเด้ออาจารย์เด้อ
ครับวันนี้ปังอยู่แล้ว
ครับขอให้ปังปังทุก งวดต่อไปเลยนะครับทุกงวดทุกงวดนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ผู้ชมเตรียมนะคะเตรียมแคปหน้าจอ หรือว่าผู้ใดจดตามอาจารย์แล้วก็ดีขึ้นกันเนาะถ้าผู้ใดบ่ทันได้จดก็แคปหน้าจอเลยค่ะ
ครับ ครับ ก็มีคนทางมาน้องเบียวกันได้สิไปเที่ยวออสเตรเลียอีกนอกว่าสั่นคุณฟิเดลนะครับ
อ๋อคุณฟิเดล
คุณฟิเดลนะครับ
เห็นชัดปะค่ะ
เอาบานนี้จะซูมเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าจะซูมให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ทางเพจ แล้วก็ทาง YouTube เป็นยังไงนะครับ เอาจะเป็นผู้ยกกล้องเด้อเป็นพี่น้องครับ ยกกล้องให้ได้เห็นพร้อมๆกันไปเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่ง
ลาว303กับ83พะนะ
ออกแล้วบ่เล่า นี่คือแนวทางตัวเลขนะครับหวยซอง 50,000แล้วก็สายด่วนกทมนะครับ
ลาว 303กับ83
งวดวันที่ 16
มันเนาะลาวปูขุน
กรกฎาคม 2565 นะครับขอบคุณ 4,000 กว่าท่านนะครับ ขอบคุณ 4,000 กว่าท่านนะครับอยู่ในขณะนี้นะครับ
เกือบแตก3โตเนาะลาวปูขุนเนาะ
ลากผู้ขุนแตกคนว่า
เกือบแตก3โต
เอานี่ครับชัดเจนไหมครับทาง YouTube นะครับ ทางเพจบอกว่าชัดแล้วนะครับทาง YouTube เป็นยังไงเนาะครับเมื่อนี้ แอดให้ห้าเป็นผู้คุ้มกล้อง ทาง YouTube นะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook เลยนะครับ เป็นผู้อ่านคอมเมนต์บางคอมเมนต์อาจจะอ่านว่าท่านก็ขอโทษขออภัยแต่ว่าก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์มาแล้วครับ ขอบคุณดาว30ดวงทางเพจ Facebook นะครับเจ้าของดาวนะครับขอบคุณเจ้าของนิ้วโป้ง ทั้งทางเพจและทาง YouTube นะครับ ลายข้ามองไม่เห็นค่ะเห็นไหมครับ